ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนกดาวนะครับ ลุงพลป้าแต๋นนะครับ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เราก็จะเอาน้ำนะครับ น้ำเป็นรั้วนะครับ ก็จะมีทางเข้าด้านนี้นะครับ ทางเข้านะครับ ทางเข้าด้านเดียวนะครับ ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นู้นนะครับ ปิดนะครับ ด้านทิศใต้ก็ปิดนะครับ อันนี้ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนี่ก็ปิด ปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ปิดครึ่งปล่อยโล่งไว้นะครับ ให้รถเข้านะครับ รถวิ่งมาก็จะผ่านมาทางนี้นะครับ เข้ามา นี่นะครับ รถวิ่งมา นี่นะครับ ก็จะผ่านมานี่นะครับ รถวิ่งมา อันนั้นก็จะเป็นถนน ถนนนะครับ ทางวิ่งเข้ามานะครับ ตรงด้านหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะมาผ่านบ้านเลขที่ 267 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านถนนนะครับ ทางด้านถนนทางเข้าหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็สวนชาวบ้าน นี่นะครับ อันนี้เราจะทำนะครับ เทปูนนะครับ นี่นะครับ เราจะเทปูนนะครับ ตรงนี้นะครับ เทปูนนะครับ อ้าว นึกว่าไม่ไปซะแล้ว คิดว่าจะไม่ไปแล้ว สงสัยเขามาจี้ดาก เขามาจี้ดากนะครับ วันนี้ก็จะพาลุงหว่างกับน้องตอง จำปาดงนะครับ ไปตามหมอนัดนะครับ ที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ ไปก่อนเที่ยงนะครับ ถึงก่อนเที่ยง
ครับ
นะครับ ก็จะไปก่อนเที่ยง เดี๋ยวนะครับ อาบน้ำหรือไม่ต้องอาบเนาะ
อาบก็ได้
เออ โอเค อาบก็ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแล้ว ก่อนสักเดี๋ยวเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ขยะนะครับ หลังจากก่อนทำนี่มีแต่ขยะเต็มไปหมดนะครับ หลังทำนะครับ เราจะไปดูหลังทำ เรามาดูหลังทำ อ้าว ขยะหายไปหมดแล้วนะครับ ขยะหายไปหมดแล้วนะครับ ด้วยความเลื่อมมือนะครับ ของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ กับยูทูบเบอร์ของเรา แต่ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ มองมาเห็นไทยบ้านนอกเก็บมุบมับมุบมับ ผมก็เลยว่า ไปวิ่งมาก่อนเด้อ ถ้ามันไม่หมดจะมาช่วยเก็บมานะครับ ไม่หมดจริงๆ นะครับ หามองดูด้านนั้นนะครับ ก็จะขาวโพลนอยู่นะครับ ยังไม่หมดนะครับเนี่ย มียังไม่หมดจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ยังขาวๆอยู่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวกลับมาจากไปส่งน้องตองแล้วค่อยจะมาทำกับลุงหว่างนู้นนะครับ หมาคาบละเลี่ยละลาดไปโน่นนะครับ ขาวไปหมดนะครับ โน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็ลุงพันธุ์กับพวกนะครับ ได้ทำสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ลุงพันธุ์ก็คือไทยบ้านนอกเด้อนะครับ อันนี้นะครับก็ยังขยะด้านนี้นะครับ ด้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้เรายังไม่เก็บนะครับ นี่ขยะ อันนี้ก็หลังจัดงานนะครับ เมื่อจัดงานเสร็จเราก็จะพากันพามาทำสะอาด นี่นะครับขยะ นี่นะครับขยะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขยะทั้งนั้นนะครับ นะครับ ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่าด้านนู้นหมดแล้วนะครับ ด้านตรงตั้งเวที นี่นะครับ อย่างด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันเก็บให้หมด ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ ส่วนด้านกางเต็นท์ขาวๆนี่หมดแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ขาวโพลนนะครับ ไปทางพื้นที่เลยตั้งแต่รถไถไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะพาลุงหว่างน้องตองไปศูนย์ โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร นี้ก็บ้านย่าอาชิ บ้านลุงหว่างนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเสือพาไปนะครับ เสือพาไปนะครับ ก็จะเป็นบ้านพักยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ตอนเช้าๆเราก็จะมาอัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง อันนี้ก็จะเป็นบ้านชัยชัยชาแนลนะครับ แล้วก็สาวมน บ้านพิรวันชาแนลนะครับ บ้านชิดปากแปรยังไม่ตื่นบ่เนี่ย แสดงว่านอนยังไม่ตื่นนะนี่ ไฟยังปิดอยู่เลยนี่ นะครับ ชัยชัยชาแนลนี่ก็ตื่น ลุงหว่างก็ตื่น ย่าอาชิตื่น อันนี้ก็แอนแฟมิลี่นี่ก็ตื่นแล้วนะครับ อันนี้ก็แอดมินเปรี้ยว แอดมินแนนนี่สงสัยตื่นหรือยังน้อนี่ อันนี้แอดมินเต๋อ แอดมินวิว อ้าว อันนี้ช่างพันตื่นแล้วนะครับ ทำงานแต่เช้า <laughs> นี่ก็จะเป็นนะครับ โอ้ สตอรี่จิมมี่เรื่องจริงนะครับ คงจะตื่นแล้วนะครับ คนน้อยตื่นแล้ว คนน้อย อันนี้ก็บ้านหมวดฟื้นเด้อนะครับ สงสัยไปถึงสกลแล้วนะครับ อันนี้ก็ไทยบ้านนอก น็อกดาวน์ลุงพลป้าแต๋นเรานี้เองนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็ยังตีระแนงเหลืออีก 40 เหลืออีก 10 แผ่นนะครับ ระแนง นี่นะครับ นี่นะครับ เหลืออีกไม่มากนะครับ ด้านนี้ก็จะใช้นะครับ น้ำเป็นรั้วนะครับ ด้านนี้ใช้น้ำเป็นรั้ว อันนี้ก็จะเทคานนะครับ เทคาน ไม่ใช่ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ เราจะเทคานอยู่นะครับ งานเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มมาเทคานแล้วครับ ก็จะมีช่างมืดนะครับ ช่างมืดนะครับ บ่าวมืดหลานลุงพลนะครับ แล้วบ่าวนุนะครับ หลานลุงพลเป็นเจ้าของโครงการนะครับ หรือเจ้าของโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์นี่นะครับ เจ้าของโปรเจกต์นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขยะตรงนี้ก่อนทำนี้ก็จะเกลื่อนกลาดไปหมดนะครับ ขยะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ สะอาดเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็จะพาน้องตองแล้วก็บ่าวหว่างนะครับ ไปหาหมอนะครับ หาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ นี่นะครับ โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ตอนนี้ก็เปิด โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะอาบน้ำแล้วก็จะพาน้องตองลุงหว่างนะครับ ไปที่ศูนย์ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครครับผม เบิ่ง ปกได้นี่ ปกได้นี่ ปกได้นี่